เป็นวันพุธนั่นแหละถูกละ
อืมวันพุธจ้ะ
วันพุธ ฝันถึงพ่อ ว่า ขึ้นไปหาพ่อจะไปเยี่ยมพ่อ แบบว่าฝันมองไปเห็นพ่อน่ะถอด
ที่โรงพยาบาลเหรอ
ที่โรงพยาบาลเลยเหมือนความเป็นจริงเลย
จังหวัดอะไรนะ
นครนายก
โอ
โรงพยาบาล
้
มสว ที่องครักษ์ แต่ว่าในฝันอะเหมือนพ่อนอนอยู่ที่โรงพยาบาลนั้นเป็นเรื่องจริงเลยอะเนาะแล้วก็มองไปว่าอุ้ย หมอบอกว่ากำลังให้ยาพ่ออยู่แต่เธอไม่ใส่เสื้อผ้าเลย เห็นในจู่พ่อก็ตั้งขึ้นมาแล้วก็ท้องพ่อก็พองขึ้นมาเขาก็เลยบอกว่ากำลังให้ยาอยู่อันนี้หันไปอีกทีสักพักนึงพ่อตกเตียง อันนี้หนูก็เลยบอกว่า พี่พ่อตกเตียง คราวนี้เขาก็เลย อุ้มพ่อขึ้นไปบนเตียง เอามองไปอีกทีโอ้โหบนเตียงน่ะพ่ออ้วกเต็มเตียงเลยอ่ะทั้งตัวทั้งผ้าปูอะไรเปื้อนไปหมดเลย คราวนี้ก็เลย เดินไปหาพยาบาลหันมาอีกทีเอ้าพ่อนุ่งกางเกงและกางเกงที่พ่อเคยนุ่งแหละสีน้ำเงิน คาดเข็มขัดถอดเสื้อนะตอนนั้นแล้วก็สักพักหนึ่งหันมาอีกทีเอ้าพ่อใส่เสื้อยีนคลุมตัวใหญ่เนาะ แล้วก็ใส่หมวกยีนแบบชาลีอ่ะหมวกแบบชาลีเนาะแล้วก็ไม่อยู่แล้วเขาก็เดินออกจากห้องคนไข้ไปเนาะ <coughs> คราวนี้หนูก็ตามเนาะตามแก ตามนั่งท้ายมอเตอร์ไซค์ใครไม่รู้แหละสักคนหนึ่งแล้วก็เอาโทรศัพท์ของลูกชายอ่ะมาเพื่อจะโทรหาตาเนาะ แต่ปัดมันก็ปัดไม่ไปเนาะเพราะว่ามันล็อกหน้าจออันนี้นั่งไปโอ้ยตามทางเนี่ย มันเป็นเหมือนรางหมูอ่ะพี่แต่รู้จักรางหมูไหมที่มันเป็นปูน
ลางหมู อ๋อ ที่เอาให้อาหารหมูกินเออ
ใช่ใช่อาหารหมูแล้วมันก็เป็นฟางเป็นอะไรแล้วก็มีไข่ไก่เต็มไปหมดเลยตามทางเนาะเป็นแบบนั้นหมดเลยไปถึงแบบขับไปก็มองเอ้ามีแต่ไข่ไก่เต็มเลยแล้วก็พอจะขึ้นสะพานเอ้าทำไมคอสะพานอ่ะเขาไม่ถม นึกออกไหมพี่แต่ถ้าไม่ถมอ่ะมันก็จะเป็นปูนแล้วมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเป็นปูนแล้วเนี่ยเป็นปูนอยู่บนเนี้ยเป็นสะพานแล้วนี้ก็จะต่ำกว่าสะพานนะก็ยังมองเอ๊ะทำไม
นึก
เขาไม่ถมคอสะพานแล้วจะขึ้นรถได้แล้วจะเอารถขึ้นไปได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ถมคอสะพานมันเป็นยังไงนะ
ใช่ ก็มันสะพานมันก็จะอยู่บนนี้ใช่ไหมพี่แต๋ว
เออเอออ่ะเขียนได้เขียนได้
มันก็จะเป็น นี่มันเป็นถนนเนาะ
อ่าถนน
ถนนอย่างนี้ใช่ไหมแล้วตรงนี้มันเป็นสะพาน
เออ
ซึ่งมันสูงกว่าถนนคือการทำสะพานมันก็จะต้องเป็นลาดอย่างนี้ใช่ไหม
มัน slope เออ
แต่ว่าไอ้ตรงดินที่จะทำเป็น slope มันไม่มี
อ๋อ
มันมีสะพานขึ้นไปอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นทางอย่างเงี้ย
แล้วเราก็ขึ้นไม่ได้สิ
ขึ้นไม่ได้ก็ขึ้นไม่ได้ก็เลยตื่นขึ้นมาอ้าว
อืม อ๋อ
นึกอ้าวฝันเห็นพ่ออีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลย
เออ พ่อเกิดพ่อเกิดวันเดือนปีอะไรนะ
เกิดวันที่เขาอะนะมีส่งวันที่
อืม
17 กุมภา
อืม 17 กุมภากับ
กับ19 กุมภานี่แหละ ก็เลยไม่รู้
กับ 19 กุมภา
ว่า บางทีแกก็บอกว่า19แต่ส่วนใหญ่แกจะใช้19 แบบ
ส่วนใหญ่จะใช้19
จะให้วันเกิดอะไรแกอย่างเงี้ยจะ 19แต่เวลาแกลงรหัสอะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ
ก็จะ วันที่17
จ้ะแล้วไอ้เบอร์โทรศัพท์ลูกชายอ่ะ
เบอร์โทรศัพท์ลูกชายเหรอ
ไม่เป็นไรเอาไว้ทีหลังก็ได้ ขอบคุณอ้อยมากนะคะที่เล่าความฝันให้ฟังนะขอบคุณมากจ้าขอบคุณมากจ้า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะคะที่อ้อยเล่าความฝันให้ฟังนะคะในฝันก็คือคุณพ่อนอนอยู่ที่โรงพยาบาลแต่นอนแบบ ล่อนจ้อนนะคะเป็นแบบเด็กๆนะคะพอสักประเดี๋ยวก็อ้วกนะคะแล้วก็อ้วกเสร็จปุ๊บก็ตกเตียง <laughs> ตกเตียงไงคะแบบแล้วพอนั้นเสร็จก็แบบหายเหมือนพ่อไปแต่งตัวแบบเหมือนชาลีแชปปินที่เป็นตลกตลกขำๆนะคะแล้วสักพักหนึ่งก็ อ้อยก็ต้องตามหาพ่อนะคะอ้อยก็นั่งมอเตอร์ไซค์ใครก็ไม่รู้ซ้อนท้ายไปนะคะซ้อนไปด้วย แล้วก็เอาโทรศัพท์มาเป็นโทรศัพท์ของลูกชายนะคะแบบแล้วก็แบบ เขาไม่ปลดล็อกอ่ะก็เลื่อนยังไงก็โทรศัพท์ไม่ได้เนาะเพราะว่า เขาเรียกว่าปลดล็อกไว้เนาะแล้วทีนี้เขาก็ล็อกไม่ได้ไงหมายถึงว่าปลดล็อกไม่ได้เขาล็อกไว้ไงก็เลยทำให้ขับไปขับไปขับไปก็ไปเจอเอาไอ้พวกอะไรถนนที่กำลังทำก่อสร้างอยู่อะแล้วมันไม่มีทางที่จะขึ้นอ่ะเขาเรียกว่าเจอตออย่างนั้นนะคะมันเป็นสำนวนไทยที่จะต้องแบบว่าเจอตออะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วที่สำคัญก็คือ ความฝันเนี้ยจะเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าสำนวนที่เกี่ยวกับว่าเฒ่าทารกนะเฒ่าทารกเพราะว่า คำว่าเฒ่าเขียนคำว่าเฒ่าทารกเราต้องใช้การดูคำนะคะถ้าเราพูดคำว่าเฒ่าทารกเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าจะเขียนยังไงอันนี้มีเขียนคำว่าเฒ่าทารก2ตัวนะคะก็คือเฒ่าบนกับเฒ่าล่างนะคะ เฒ่าทารกก็คือข้างบนน่ะก็คืออาการลักษณะก็คือเหมือนทารกอ่ะเท่ากับทารกนะแล้วอีกอันก็คือเป็นผู้เฒ่านะคะแต่ทำตัวเป็นแบบเหมือนทารกนะคะแล้วทีนี้พอเราพูดคำว่าเฒ่าทารกปุ๊บเราก็นู่นเราก็รู้จักกันในนามของในเรื่องของพระถังซัมจั๋งนะคะก็คือเทพเป็นเทพ ของจีนนะก็คือได้เลขจีนมาส่วนอันนี้เป็นพอคุณพ่อบอกว่า หลังจากที่เป็นเด็กแล้วก็มาเป็นหนุ่มแปลกๆเลยนะคะเป็นหนุ่มแล้วก็แต่งตัวแบบชาลีแชปปินอ่ะชาลีแชปลินนะคะก็เลยทำให้อ๋อ เหมือนแบบว่าพอเป็นชาลีก็คือเป็นคนแบบขำๆไงคะเขาเรียกว่าขำขันอะไรประมาณนั้นนะคะสนุกสนุกแล้วทีนี้ ตรงที่มีการซ้อนมอเตอร์ไซค์แล้ว ต้องใช้โทรศัพท์ด้วยแล้วโทรศัพท์ของลูกชายเนี่ยเขาล็อกไว้อย่างเงี้ยหมายความว่าสับขาหลอก สับขาหลอกก็คือตอนแรกเดินไงใช้ขาเดินแล้วพอตอนหลังใช้ล้อเดินไง ล้อใช้ล้อรถมอเตอร์ไซค์ไงแล้วทีนี้ทำไมรู้ว่าสับขาหลอกก็เป็นเพราะว่าไอ้โทรศัพท์นั้นอะ โทรศัพท์อะ มันล็อกไง มันล็อกไงเขาก็เพื่อจะให้สื่อคำว่าสับขาหลอกก็คือคนที่ไม่เป็น แปลความไม่เป็นแล้วก็ไม่ได้เรียนปรัชญานะก็จะบอกดร.แต๋วว่าเลอะเทอะเพ้อเจ้อความมาจากจีนไงพระถังซัมจั๋งแล้วก็พวกขำขันก็คือชาลีแชปลินเนี่ยเป็นเรื่องของการขำขันขันก็คือขันน้ำไงขันน้ำที่จะมา รดน้ำส่งรดน้ำดำหัวไงแล้วทีนี้ที่บอกว่าสับขาหลอกก็คือ โทรศัพท์มีการโทรศัพท์แล้วก็ตอนแรกเดินไงเดินพอตอนหลังก็ใช้รถเขาเรียกว่าสับไงสับจากเดินมาเป็นรถเป็นล้อเขาเรียกว่าสับขาหลอกหลอกก็คือโทรศัพท์มันล็อกไงใช่ไหมใช่ไหมวิธีการดูต้องดูแบบนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณอ้อยมากนะคะเลขที่ น่าสนใจก็คือเลขนี้นะคะ279และ13